สวัสดีครับ วันนี้มาที่ชลบุรีครับ นี่ครับบรรยากาศครับ สวยงามมากเลยครับ คนวิ่งเต็มเลยครับ ทุกคน นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่น นี่ครับเรามาที่ เจ้าพระยาสุรศักดิ์ครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นบริเวณที่วิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นจะจะเป็นบริเวณวิ่งแล้วก็ขี่จักรยานด้วยครับนี่ครับ ใครมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เอ้ย